ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองกูยแฟ้มรายการที่จะมาวิเคราะห์การเมืองจนกว่าเราจะได้ไป Daily Topic และวันนี้เรามากันในหัวข้อที่มีชื่อว่าเพื่อไทยปะทะแบงก์ชาติใครถูกใครแถ ผู้สนับสนุนของเราในวันนี้ก็คือท่านผู้ชมนะฮะใครอยากสนับสนุนก็เข้ามาได้ที่กสิกร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง เก้า เก้า นะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่า เรื่องราวมันก็เริ่มมาจากไอ้งานนั่นแหละไอ้งานที่เอ่อเพื่อไทยปราศัยนะสิบไม่รอทำต่อให้เต็มสิบอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่จบมันก็มีประเด็นที่ คนออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันจนวันเนี้ยวันเนี้ยวันที่หกแล้วก็ยังพูดกันอยู่ยังด่ากันอยู่ในเรื่องของ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยที่ไปพูดไว้เนี่ยว่ากฎหมายพยายามจะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอิสระจากรัฐบาลเรื่องนี้เป็นปัญหาและอุปสรรคในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเพราะนโยบายการคลังถูกใช้งานข้างเดียวอย่างหนักเนี่ย เรียกว่าด่ายันสำนักข่าวต่างประเทศรอยเตอร์ก็ออกมาด่าว่าเฮ้ย ไอการที่คุณอุ๊งอิ๊งอยากให้ธนาคาร ผูกติดอยู่กับรัฐบาลหรืออยู่ภายใต้รัฐบาลเนี่ยมันจะมีมีปัญหานะนะฮะแล้วก็มีการตอบโต้ตอบออกมาอย่างหนักซึ่งไอการโต้ตอบเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจผมจะให้มาดูว่าน่าสนใจยังไงไปดูกัน อย่างแรกเลยก่อนที่เราจะไปต่อเนี่ยขอแนะนำสิ่งที่เรียกว่า gaslighting gaslighting คืออะไรภาษาไทยเขาเรียกว่าการปั่นความหมายก็คือใช้เรียกพฤติกรรมของคนคนหนึ่งที่พยายามเบี่ยงเบนความคิดหรือความรู้สึกของอีกฝ่ายดังนั้นในในวิดีโอนี้เนี่ย การปั่นหรือการ gaslighting หรือการเบี่ยงเบนหรือการแถเนี่ยผมจะถือว่ามันคือความหมายเดียวกันแล้วกันนะในคลิปนี้นะ ทีนี้ไปดูไปดูว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขามีการเบี่ยงเบนประเด็นอย่างไรหรือไม่นะฮะไปดูกันดีกว่า เอาละอย่างแรกเลยมันก็ คำถามที่พรรคเพื่อไทยควรตอบก็คือว่าการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอิสระจากรัฐบาลเนี่ยมันเป็นปัญหาหรือไม่อย่างไรซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งตอบไปแล้วว่ามันเป็นปัญหาแต่ไม่บอกเหตุผลว่าเพราะอะไรนะดังนั้นก็ผมก็คาดหวังว่าก็จะมีคนมาชี้แจงว่าทำไม การที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอิสระเนี่ยมันเป็นปัญหาเศรษฐกิจอย่างไรนะฮะไม่รู้เหมือนกันเขาก็ไม่ได้บอกเหตุผลผมก็หวังว่า จะมีใครมาบอกเหตุผลผมหน่อยเผื่อผมจะได้เชื่อเขาบ้างไงเอออยากจะให้เราเชื่ออะไรก็ต้องบอกเหตุผลถูกไหมมาดูกันดีกว่าว่าเขาจะบอกไหมและเขาจะกล้าพูดหรือเปล่าขอบคุณกรรมกรข่าวเจ้าเก่าเจ้าเดิมคนแรกที่ออกมาพูดก็คือคุณกิติรัตน์ ณ ระนองนะฮะเป็นประธานที่ปรึกษาของนายกแล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีคลังแชร์โพสต์เดิมแล้วก็มาบอกว่าแล้วก็มาบอกว่าผมมั่นใจนะครับบอกว่ามั่นใจนะไม่ได้บอกว่าแฟกต์คืออะไรแต่เขาบอกว่าเขาความรู้สึกเขาว่าเขาคือเขามั่นใจการแสดงจุดยืนของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณแพทองธารต่อธนาคารกลางที่กำลังอวดอ้างความเป็นอิสระเป็นคำกล่าวแทนใจของคนไทยเกือบทุกคนโอเคคำถามก็คือว่าอย่างอย่างทีละประเด็นแล้วกันนะ <laughs> ทีละประเด็นประเด็นแรกคือไม่ได้ตอบว่าทำไม ความเป็นอิสระของธนาคารประเทศไทยเนี่ยเป็นปัญหาเศรษฐกิจอย่างแรกไม่ได้ตอบไม่ตอบว่าเป็นไหมและไม่ได้ตอบว่าเพราะอะไร บอกว่า สิ่งที่คุณแพทองธารพูดเนี่ยมันเป็นคำกล่าวแทนใจผมก็เอ่อก็คืออันนี้คือคนละประเด็นแล้วเอาเอาประเด็นนี้ก่อนก็คือถามว่าจริงไหมผมตอบตรงนี้นะว่าไอ้คำพูดเนี้ยแม่งก็เป็นวาทกรรมเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูว่าวาทกรรมจริงเปล่า ผมก็ไปถามคนในช่องนะช่องนี้แหละก็ไปถามแล้วว่าคุณคิดว่าใครเป็นปัญหาและอุปสรรคในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะมีช้อยก็คือรัฐบาลเพื่อไทยกับแบงก์ชาติมีคนมาโหวตหนึ่งร้อยหนึ่งคนนะรัฐบาลมีคนตอบว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือรัฐบาลเพื่อไทยเป็นปัญหาและอุปสรรคต่อการแก้เศรษฐกิจ มี สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าปัญหาอยู่ที่แบงก์ชาติดังนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยมองว่ารัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยเป็นปัญหาไม่ใช่ไม่ใช่แบงก์ชาตินะครับ นั้นไอ้คำพูดที่บอกว่าธนาคารเป็นปัญหาเนี่ยอันนี้คือไม่จริงนะฮะไม่ไม่ใช่คำแทนใจของคนไทยเกือบทุกคนนะครับอันนี้คือว่าเป็นวาทกรรมนะฮะมาคนที่สองที่ออกมาพูดคือโฆษกรัฐบาลนะก็คือคุณชัย ออกมาบอกว่าการเมืองไม่ได้สั่งธนาคารประเทศไทยและสั่งไม่ได้แต่เรียกร้องให้ธนาคารปฏิบัติตามกฎหมายพรบธนาคารประเทศไทยการกำหนดและดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารประเทศไทยเนี่ยต้องคำนึงถึงนโยบายทางเศรษฐกิจของรัฐบาลด้วยซึ่งไม่ได้บอกว่าความเป็นอิสระของธนาคารประเทศไทยเนี่ยเป็นปัญหาแล้วก็ไม่ได้บอกด้วยเพราะอะไรนะบอกว่าสั่งไม่ได้ และไม่ได้สั่งนะฮะก็คือคนละคนละประเด็นกับที่เราอยากรู้อ่ะคือเราอยากรู้ไงว่าไอ้ที่ที่อุงอิงพูดเนี่ยเหตุผลคืออะไรไม่มีใครบอกเลยเนี่ยสองคนแล้วเนี่ยก็ไม่มาบอกว่าว่าทำไมมันเป็นปัญหาไหมแล้วมันทำไมถึงเป็นปัญหาก็ไม่ได้บอกแค่บอกว่าไม่ได้สั่งและสั่งไม่ได้นะฮะเป็นการเรียกร้องนู่นนี่นั่นนู่นซึ่งคนละเรื่องอุงอิงไม่ได้มาเรียกร้อง ก็คือคนละเรื่องอ่ะเนี่ยเบี่ยงเบนอีกแล้วไม่ได้ตอบคำถามนี้เลยไม่จบนะครับคุณภูมิธรรมนะครับรองนายกในฝันของใครหลายๆคนก็มาบอกว่า แบงก์ชาติไม่ใช่องค์กรหรือสถาบันที่ประชาชนจะวิพากษ์วิจารณ์หรือแตะต้องไม่ได้คือมันก็ไม่มีใครสงสัยไงว่าแตะต้องได้หรือเปล่าหรือวิจารณ์ธนาคารประเทศไทยได้หรือเปล่าไม่มีใครสงสัยตรงนั้นเลยใครถามก่อน คือคนเนี่ยอยากรู้ว่าทำไมความเป็นอิสระนี่พูดรอบที่สามแล้วนะว่าทำไม ความเป็นเป็นอิสระของธนาคารกลางเนี่ยถึงเป็นปัญหานะครับก็ไม่มีใครบอกก็แค่บอกว่า วิจารณ์ได้เออ ก็คนละเรื่องนะครับไม่เบี่ยงเบนแล้วก็มาว่านักข่าวด้วยว่ายึดติดอคติเดิมนู่นนี่นั่นนู่นนะฮะก็ ไม่ได้ตอบคำถามที่เราอยากรู้ไม่จบนะครับมาถึง Mister Digital Wallet ก็คือคุณเผ่าภูมินะฮะก็มาบอกว่า ชี้เมื่อมีอะไรวะเมื่อประสิทธิภาพแบงก์ชาติเป็นที่กังขาการตั้งคำถามจึงเป็นสิ่งคำถามแรกใครกังขา ผมว่าน่าจะมีแค่คุณอุ๊งอิ๊งกับพรรคเพื่อไทยมั้งที่กังขาผมว่าไม่ไม่น่าจะมีใครกังขาผมว่าจากที่ผมถามมาเนี่ยผมว่าเราน่าจะกังขากับ การแก้ปัญหาของรัฐบาลเพื่อไทยมากกว่า ผมว่าไม่ไม่มีใครกังขาธนาคารกลางอาจจะมีบ้างแต่ผมว่าประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่า น่าจะกังขาแต่ผมว่าน่าจะประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะกังขากับรัฐบาลเพื่อไทยมากกว่า ดังนั้นอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นวาทกรรมอีกแล้ว บอกว่าการตั้งคำถามจึงเป็นสิทธิ์นะฮะซึ่งไม่มีใครถาม คุณเผ่าภูมิกับคุณอุ๊งอิ๊งแน่นอนว่าการตั้งคำถามเป็นสิทธิ์หรือเปล่านะบอกว่าการตั้งคำถามเป็นสิทธิ์นะหวังรับฟังหวังธนาคารประเทศไทยรับฟังและปรับปรุงเช่นเดียวกับรัฐบาลฟังแบงก์ชาติวิจารณ์ดิจิตอลวอลเล็ตผมว่าเขาไม่ค่อยฟังเท่าไหร่มั้งหรือเขาฟังอย่างเดียวแต่เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้รับคำแนะนำไปทำอะไรเท่าไหร่อันนี้ผมว่า ส่วนตัวนะผมว่าเขาไม่ได้ไม่ค่อยฟังเท่าไหร่เพราะว่าถ้าฟังจริงอ่ะผมว่าเขาเขาเลิกทำไปแล้วแหละ ในเมื่อคนของพรรคเพื่อไทยไม่มีใครตอบคำถามที่ผมอยากรู้นะฮะก็ต้อง รบกวนนะอดีตรองโฆษกรัฐบาลประยุทธ์มาตอบให้นะฮะว่าเอาล่ะรองโฆษกรัฐบาลประยุทธ์ชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ก็ก็ยกบทความของ ไอ เอ็ม เอฟ นะฮะความเป็นอิสระของธนาคารกลางกล่าวว่าธนาคารกลางที่มีคะแนนความเป็นอิสระสูงทำได้ดีในการควบคุมการคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อของประชาชนซึ่งจะช่วยให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในระดับต่ำนี่เห็นไหมก็คือถ้าเกิดว่ามีความเป็นอิสระสูงเนี่ยจะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยต่ำ ความเป็นอิสระยังส่งผลต่อการสร้างเสถียรภาพด้านราคาซึ่งสำคัญต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาวนี่ไง นี่ไงเขาเขาบอกแล้วว่าถ้าเป็นอิสระเงินเฟ้อจะต่ำแล้วก็ราคามีเสถียรภาพซึ่งก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเติบโตระยะยาวเห็นไหม เนี่ยทำไมรัฐบาลเพื่อไทยเบี่ยงเบนนะครับเบี่ยงเบนจัดๆอ่ะเศรษฐกัญญาก็บอกว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่ไม่มีตำแหน่งทางเศรษฐกิจนะฮะตำหนิแบงก์ชาติไปก็มีน้ำหนัก จับตาอาจเตรียมแก้กฎหมาย ซึ่งความเป็นอิสระของธนาคารกลางก็มีเหตุผลว่าป้องกันไม่ให้แบงก์ชาติถูกครอบงำหรือถูกแทรกแซงเพื่อตอบสนองเป้าหมายระยะสั้นของรัฐบาลนี่ไงแต่จะให้ความสำคัญกับความมั่นคงและเสถียรภาพของเศรษฐกิจในระยะกลางเอาง่ายๆคือประมาณว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลถ้าเกิดว่าแบงก์ชาติถูกแทรกแซงโดยรัฐบาลเนี่ยหรือไม่เป็นอิสระจากรัฐบาลเนี่ย เรียกว่าเสถียรภาพของเศรษฐกิจในระยะกลางเนี่ยมันก็จะพังไงครับมันก็จะได้แค่ระยะสั้นแต่พอระยะกลางระยะยาวเนี่ยมันก็พังถ้าเกิดว่า แบงก์ชาติต้องฟังรัฐบาลตลอดอย่างนี้ไงนี่มันคือเหตุผลว่าทำไมธนาคารกลางเนี่ยควรจะเป็นอิสระจากรัฐบาลนะฮะซึ่งพรรคพรรคเพื่อไทยก็ไม่นอกจากคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะก็ไม่มีใครกล้าพูด เออไม่มีใครกล้าพูดเลยว่าธนาคารแห่งประเทศไทยต้องอยู่ใต้อาณัติของรัฐบาลเออแล้วก็ไม่มีใครบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงเป็นอิสระเนี่ยไม่ดีนะฮะแค่บอกว่าเป็นอิสระเนี่ยไม่ดีนะเป็นปัญหานะแต่ไม่ได้บอกว่าทำไมเออเจริญจริงคุณอุ๊งอิ๊งนี่สุดยอด มันถึงเป็นที่มาเลยว่าที่คุณอมรรัตน์ออกมาพูดว่าเอออยากให้อุ๊งอิ๊งนี่แสดงวิสัยทัศน์บ่อยๆนะดีชอบอยากให้แสดงกันบ่อยๆเลยอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมก็มีความรู้สึกว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่ใช่นักการเมืองที่มาสายการเงินน่ะเขาน่าจะเก่งเรื่องโรงแรมเพราะว่าเห็นเขาทำโรงแรมใช่ไหมและพอมาพูดเรื่องการเงินเนี่ยอะไรมันก็จะมีอะไรแบบนี้ออกมาแหละอะไรที่มันขัดกับหลักสากลหลักของแบบธรรมชาติที่มันควรจะเป็นน่ะซึ่งประเด็นก็คือว่าไม่ออกมายอมรับผิดไม่ออกมาขอโทษคุณอุ๊งอิ๊งนี่คือเงียบเลยไม่พูดเลยให้คนอื่นพูดแล้วคนอื่นพูดก็ไม่ได้พูดในประเด็นที่ที่เป็นที่เป็นปัญหาด้วยก็พูดประเด็นอื่นว่าว่าเอ้ยทำไมธนาคารจะวิจารณ์ไม่ได้ซึ่งไม่มีใครถามว่าว่าเราวิจารณ์ธนาคารกลางได้หรือเปล่าเนี่ยแล้วก็ออกมาพูดว่าการตั้งคำถามเป็นสิทธิ์ก็ไม่มีใครถามว่าการตั้งคำถามเป็นสิทธิ์ไหมแล้วก็เนี่ยมาบอกว่าไม่ได้สั่งแล้วก็สั่งไม่ได้ซึ่งไม่มีใครถามว่าสั่งหรือเปล่าหรือสั่งอะไรหรือเปล่าไม่มีใครคือชอบตอบคำถามที่ไม่มีใครถามอ่ะเออไอคำถามที่เราถามเนี่ยไม่ค่อยตอบกันหรอกพรรคเพื่อไทยอ่ะผมไม่รู้ทำงานกันยังไงเว้ยสรุปก็คือการตอบโต้จากฝั่งเพื่อไทยเนี่ยอย่างน้อยสี่คนที่ผมกล่าวมาเนี่ยไม่มีแม้แต่คนเดียวเลยที่ให้เหตุผลว่าทำไมธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยที่เป็นอิสระเนี่ยถึงเป็นปัญหาในการแก้เศรษฐกิจไม่มีใครบอกเหตุผลเลยแล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดด้วยไม่มีใครกล้าพูดด้วยว่าว่าธนาคารที่เป็นอิสระเนี่ยมันไม่ดีนะไม่มีใครพูดและไม่มีใครให้เหตุผลด้วยเคยเห็นนายกออกมาพูดอยู่มั้งก็จะพูดคล้ายๆเนี่ยแหละว่าประมาณว่าแบบว่าเออเขาก็พูดแทนใจคนไทยซึ่งผมว่าไม่จริงจากที่ผมถามมาเนี่ยคือไม่จริงเลยอันนี้คือนอกคือมีสองอย่างไม่เบี่ยงเบนก็ก็ตอแหลไปเลยอ่ะพรรคเพื่อไทยอ่ะผมก็งงเหมือนกันว่าเอ้ยทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมเล่นแบบนี้วะเออผิดก็ไม่เป็นไรมั้งผิดก็ยอมรับผิดผมว่ามันไม่ไม่เสียหายหรอกคนเราอ่ะมันไม่มีใครไม่เคยทำผิดหรอกมันมีแค่คนที่ยอมรับผิดกับคนที่ยอมรับผิดไม่เป็นเท่านั้นแหละอ่ะสรุปก็คือว่าอ่าถ้าเรารู้สึกว่าพรรคการเมืองไหนก็ตามเนี่ยที่ไม่ได้เจาะจงแล้วกันนะว่าพรรคการเมืองไหนแต่ถ้ามันมีพรรคการเมืองที่เรารู้สึกว่าถามอะไรก็พยายามแถหรือเบี่ยงเบนหรือพูดเรื่องที่มันไม่จริงเนี่ยก็วันหลังเขาไปลงสมัครผู้ว่าลงสมัครอบต.หรือลงสมัครสสเนี่ยก็อย่าไปเลือกแค่นั้นแหละเพราะว่าเราคงไม่ชอบมันคงไม่มีใครชอบนักการเมืองที่พยายามแถหรือพยายามเบี่ยงเบนประเด็นหรอกมั้งคงจะมีคนน้อยจริงๆอ่ะที่ชอบอะไรแบบเนี้ยซึ่งผมว่าคนส่วนใหญ่ไม่น่าชอบว่ะน่าจะชอบคนที่แบบว่าถามมาต่อไปมากกว่านะดังนั้นก็ถ้าเรารู้สึกว่าพรรคไหนที่มันทำตัวแบบนี้ก็อย่าไปเลือกนะฮะก็ง่ายๆอ่ะอัปเดตข่าวกันนิดนึงนะฮะก็มีการโต้ตอบออกมาเป็นคนที่ห้านะฮะก็คือจากนายกเศรษฐานายกเพียงหนึ่งเดียวไม่มีคนอื่นนะฮะของเรานั่นเองออกมาบอกว่านายกลั่นไม่เคยมีแนวคิดแก้กฎหมายลดอำนาจผู้ว่าธนาคารประเทศไทยอ๋อที่ที่คุณสิริกัญญาพูดใช่ไหมว่าว่ากังวลว่าเอ้ยพูดแบบนี้เขาจะแก้กฎหมายลดอำนาจผู้ว่าหรือเปล่าอ่ะ ชี้อนาคตไม่รู้อ้าวแสดงว่าอนาคตอาจจะแก้ใช่ไหม คือคือคือนายกกวนโอยผมมันเนี่ย คือเมื่อคือบอกว่าไม่เคยมีแนวคิดแต่อนาคตเนี่ยไม่รู้ซึ่งอันเนี้ยพูดทำไมจะมาบอกว่าอ๋อเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่คิดนะแต่อนาคตผมอาจจะทำก็ได้เงี้ยเฮ้ย นายกกวนกวนโอยผมมันเนี่ย แต่เป็นหน้าที่กระทรวงคลังซึ่งซึ่งตัวเองก็เป็นนายกแต่ว่าปัดให้เป็นหน้าที่กระทรวงคลังซึ่งตัวเองก็เป็นหัวหน้ากระทรวงคลังเออเจริญ ย้ำไม่เคยกดดันให้ลาออกเอออันนี้อาจจะจริงก็ได้นะเพราะว่าเขากดดันให้ลดดอกเบี้ยเฉยหรือพูดว่าจะปลดเออถ้าถ้าถ้าพูดก็คงปลดไปแล้วแหละ เมินโซเชียลติดแฮชแท็ก save ผู้ว่าบอกอย่าเอาความเห็นต่างบางเรื่องมายกระดับเป็นความขัดแย้งเป็นผู้ใหญ่กันแล้วต่างทำงานเพื่อประชาชนอันนี้บอกใคร อันนี้บอกนักข่าวหรือบอกประชาชนหรือบอกผู้ว่าชอบพูดอะไรมึนๆอย่างเงี้ยกูงงพูดไม่ละเอียดเลย อ่าส่วนเรื่องเมินติดแฮชแท็ก save ผู้ว่าอันนี้ผมว่าไม่ดีนะเพราะว่าคนที่ติดแฮชแท็กมันก็ประชาชนคนไทยอะเนาะ ถ้าเกิดว่าใครพูดอะไรมาเยอะๆผมว่าฟังซะหน่อยดีกว่า แล้วก็อย่าเอาความเห็นต่างบางเรื่องมายกระดับเป็นความขัดแย้งอะไรวะ ผมแม่งผมแม่งโดนนายกแก๊สไลท์แล้วเนี่ยตอนเนี้ย อะไรเนี่ย แล้วแล้วแล้วอะไรที่บอกว่ามันคือการเอาความเห็นต่างมายกระดับเป็นความขัดแย้งอะเออพูดให้หมดเลยดิเผื่อวันหลังจะได้ไม่ทำไงเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ดิความเห็นต่างจะกลายเป็นความขัดแย้งบอกด้วยดิจะได้รู้ไงวันหลังจะได้ไม่ทำไงอะไรเนี่ยนายกพูดพูดอะไรเพ่งผมแบบมึนมากเลยนี่อันนี้อันนี้อันนี้ผมโดนแก๊สไลท์แบบหนักๆเลยเนี่ยตอนเนี้ย เออก็ เอาเป็นว่าผมผมคาดหวังว่า เอ่อนายกจะ พูดจาให้มันรู้เรื่องมากขึ้นแล้วก็ให้คนเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นแล้วกันนะ อย่างน้อยถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าจะไม่มีที่ยืนในพรรคเพื่อไทยแต่ก็อาจจะมีที่ยืนให้กับประชาชนบางคนแล้วกันนะเอออันนี้ขอยืมคำพูดไอ้ราชนกมาด้วยนะ อ่ะวันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะถ้าใครอยากสนับสนุนรายงานก็เข้ามาได้ธนาคารกสิกร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง เก้า เก้า เจอกันคลิปต่อไปวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย